ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
นี่จ้า ขอบคุณนะคะ อุดหนุนกันตลอดเลย
น้องสาวจ๋าพี่เอานมไทยเดนมาร์ก1กล่องส่งบ้านด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ บ้าเหรอคะหนึ่งกล่องส่งบ้านด้วยโอ้พี่เนี่ยท่าทางจะอารมณ์ขัน
พี่ไม่ได้อารมณ์ขันอย่างเดียวนะพี่มีปัญหาด้วยจ้ะ
อุ้ยปัญหาอะไรคะ
น้องรู้ไหมว่าลาเนี่ยเป็นเหลนของตัวอะไร
เป็นเหลนม้ามั้งคะหน้ามันคล้ายๆกัน
ไม่ใช่ลาเป็นเหลนของค้างคาว
พี่คะคนละสไปซี่เลยนะ
สปีชีส์หรือเปล่าจ๊ะ spicy มันเผ็ด
ใช่ค่ะ
ฟังให้ดีนะคือลาเนี่ยเป็นเหลนของค้างคาวเพราะว่าค้างคาวเป็นแม่ไก่และไก่แก่เป็นแม่ปลาช่อนปลาช่อนแม่ลาเคยได้ยินไหมจ๊ะปลาช่อนแม่ลา
ยิ่งฟังยิ่งงงกินนมก่อนค่ะ
<laughs> กินนมดีกว่านะจ๊ะเพราะว่านมไทยเดนมาร์กกินดีแต่ว่าสายตาพี่นะกินใจไหมจ๊ะ
งงอ่ะ อุ้ย
ไอ้จุ๊บจิ๊บ นี่เผลอไม่ได้มาจีบนางนี่อีกแล้วมันสวยกว่าฉันตรงไหนฮะอยากตายเรื่องไง
มืด
มีด โอ้ยพี่จิ๊บเอามีดจะไปด้วย
พี่คะพี่คะหัวพี่อยู่นู่น
จะไปเอามืด
มีด
นั่นแหละ